ใช้ได้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมเด่นชัยแชนแนลอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินของฮ้อนครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเด้อพี่น้อง เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตกครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตกเนาะ แซ่บๆ มื้อนี้ซื้อมาครับพี่น้อง ซื้อมา บ่ต้องมีหยังมากมายมื้อนี้ ผักก็บ่มีหลายครับ มีผักชีลาวครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ก่อนมื้อฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ผมต่อๆไปเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา ปรุงมาเรียบร้อยครับ ปรุงอยู่นี่แหละครับ ห้องเฮา ปรุงเรียบร้อยครับ เผ็ดๆ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องกินของฮ้อนๆก่อนเนาะ พี่น้องเนาะ เอ้า ซดน้ำฮ้อนๆ มีแฮงพี่น้อง สั่งพิเศษมาเลยครับเนี่ย แซ่บตัวพี่น้อง ใช้ได้ ใช้ได้ สุดยอด อร่อย น้ำซุปเพิ่นแซ่บแซ่บ สดชื่นดีขนาดพี่น้อง โอ้ย สุดยอดพี่น้อง แซ่บ ขอเคลียร์ก่อนพี่น้อง ใส่ตะเกียบบ่ค่อยเป็น มันบ่ค่อยติด ติดปากติดคางหมดแล้วพี่น้อง ไก่ มาเบิ่งกัน โอ้ แซ่บ โอ้ แซ่บพี่น้อง อีกจักบาด ครับ กะอิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บมื้อนี้ เบิดเลย ครับ ครับ บ่มากมายปานใดกะพออิ่มพี่น้องเนาะ เอ้า ครับ ก่อนอื่นกะขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจผมเด้อครับพี่น้องเด้อ คันยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากให้เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะพี่น้อง เด่นชัยแชนแนลก็ขอตัวลาก่อนพี่น้อง เจอกัน EP หน้า คลิปหน้าครับ มาแซ่บๆนำกันใหม่ครับ สวัสดีครับ